ล้อจะตกหรือผ่าน ล้อจะเรียนจบไหม ทุกคนรอ Hello สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเราแล้วช่อง amerorr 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 คลิปนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นคลิปที่น่าจะตื่นเต้นที่สุดในช่องของ amerorr นะคะเพราะว่า วันนี้มันเป็นวันที่ลิ้นหลัววันนี้นะคะเป็นวันที่แปดซึ่งเกรดออกเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบเที่ยงคืนซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะว่าเทอมสุดท้ายที่เราเรียนปริญญาตรีน่ะเราจะตกหรือผ่านคือเรากลับมาภูเก็ตใช่ป่ะก็คือกลับมาก่อนผลสอบออกซึ่งเราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเราจะผ่านหรือจะอะไรเดี๋ยวเรามาลุ้นกันพร้อมๆกันเลย U O N my hub คือเทอมสุดท้ายที่เรียนเนี่ยมันยากแบบยากจริงๆลุ้นด้วยว่าเอ้ยจบตามหลักสูตรหนึ่งปีสี่เดือนหรือเปล่านะคะเพราะว่าที่ผ่านมาก็คือเรียน diploma เรียนปริญญาตรีทุกเทอมไม่เคยตกเพื่อนทั้งกลุ่มถ้าทุกคนจับหัวใจเราตอนนี้คือแบบ นิดหลุดออกมาแล้ว View my grade เน็ตช้าให้กลัวเล่นๆ เราจะเรียนจบไหม ทุกคนรอผ่านนะ ดีใจเดี๋ยวบอกที่บ้านก่อนดึกแล้วน่าจะนอนกันหมดแล้วหนูเช็คผลสอบแล้วผ่านหมดเรียนจบแล้วจ้า Yes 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 มันดีใจว่ะเดี๋ยวดูเพื่อนซิเพื่อนว่าไงโอ้เพื่อนมาเป็นเรียงความเลยเว้ยมันผ่านเพื่อนก็รอดให้หมดภาระกันซะดิ เรามาเต้นกันนิดนึงเพลงแดนซ์
Welcome to Toxic Remix.
สุด รู้สึกแบบกระปรี้กระเป๋าอะเนาะเมื่อกี้เมื่อกี้ใครทำใครไปเลยเมื่อกี้ใครไปเลยผมฟูช้างมันไปก็ แล้วก็อยากจะมาขอบคุณนะสำหรับทุกคนที่ให้โอกาสหรืออากาศหรืออากูด หรืออาไม่รู้โอเคประกาศว่าเราเรียนจบแล้วนะคะแล้วหลังจากนี้นะเราก็จะแบบเลิกรับเงินจากบิดามารดาเราก็จะเก็บหอมรอมริบหมายถึงเก็บของคนนู้นมานิดๆเก็บคนนี้มานิดๆอ่ะรอเลงก็หลังจากนี้นะคะเราก็จะใช้เงินเก็บของเราในการดำรงชีวิตนะคะแล้วก็หลังจากนี้นะก็ทุกคนอาจจะเห็นเราอยู่ในอเมริกานะคะเพราะว่าเราก็กลับไทยมาเรียบร้อยนะคะตอนนี้อยู่ภูเก็ตก็คือมาลงโครงการ Sandbox นะคะแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะกลับกรุงเทพเพื่อที่จะไปดำเนินเอกสารในการไปอเมริกานะคะก็ใช้เวลาอยู่ประมาณหลายเดือนนะคะซึ่งหลังจากนี้นะคะเราก็จะได้มาโฟกัสในสิ่งที่เราอยากจะทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเออวันนี้ที่รอยคอวันนี้ที่รอคอยนั่นเองก่อนอื่นนะคะก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องไม่ใช่ก่อนอื่นนะคะเราก็ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่ของเราครอบครัวเราส่งเรามาสิงคโปร์ทำให้เราได้มีวันนี้เพราะว่าเราคงไม่ได้มาที่นี่ถ้าเกิดเขาไม่ได้ support ในตรงนั้นเนาะต้องขอบคุณจริงๆนะคะโอ๊ยร้องนะ ตายังแห้งอยู่ต้องขอขอบคุณพี่เบนซ์พี่ว่านเมย์ก็คือสามคนนี้ทำให้การมาสิงคโปร์ของเราการมาเรียนสิงคโปร์ของเรามีความสุขขอบคุณสามคนนี้แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆคนไทยคนอื่นหรือเพื่อนต่างชาติคนอื่นทุกคนเลยนะคะสามคนนี้นะคะคือเมย์พี่บ้านพี่เบนซ์เนี่ยเราเรียนมาด้วยกันตั้งแต่แรกแล้วทุกคนช่วยเหลือเราเราช่วยเหลือกันมาตลอดโดยที่เราไม่เคยแบบปฏิเสธความช่วยเหลือหลายครั้งนะที่เราไม่เคยขอให้สามคนนี้ช่วยหรือเพื่อนๆทุกคนที่อยู่สิงคโปร์มีหลายครั้งที่เราไม่เคยขอร้องไม่เคยเอ่ยปากให้เขาช่วยแต่ทุกครั้งที่เขาเห็นเราแบบลำบาก <laughs> ไม่ได้ลำบากอะไรเห็นเราแบบต้องการความช่วยเหลือเขาพร้อมยื่นมือมาให้เสมอก็คือแบบรู้สึกการได้มาเรียนสิงคโปร์ว่าโชคดีแล้วนะคะเจอพวกนี้ยิ่งโชคดีกว่าเดิมคือเราผ่านเลยด้วยกันมาเยอะมากแบบเยอะจริงๆนะคะแล้วก็วันนี้นะคะเป็นวันที่แปดกันยาซึ่งวันเกิดเราเนี่ยคือสิบสองกันยาเราก็ยังอยู่ภูเก็ตนะคะก็คืออยู่คนเดียวถือว่าการเรียนจบนี้เป็นของขวัญวันเกิดเราแล้วกันเนาะก็ต้องขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกคนและสุดท้ายนะคะขอบคุณนะคะคนดูทุกคนไม่ว่าจะเป็นทาง TikTok ทาง YouTube รอนะคะปีนี้เราบอกเลยนะว่าเป็นปีที่แบบเปลี่ยนหลายๆอย่างในชีวิตเรามากแบบทำให้เราเติบโตไปอีกก้าวหนึ่ง Thank you for everyone who came into my life. Thank you you guys so much. I appreciate everything that you guys did to me, like helping me. Good things had happened. Everything in Singapore will be my memory that I cannot forget. Maybe many of my friends they already went back to their country, but we still contact on Instagram. I think I cannot forget you guys because you guys are in my memory and I already memorized it.
I don't know what to say, but just love you guys a lot. Like everyone, my roommate, my classmate, my friend, my my friend's friend. <laughs> Thank you, ขอบคุณค่ะ You guys make my life like amazing. Right now I feel like ตื้นตันใจ and I'm thankful for that. Since I came to Singapore, I got many, many experiences, and I think if I didn't choose to come to Singapore, I think uh, I think I might regret. Just now I just checked my final result of my last term, and yeah, I passed every subject since I studied diploma. I never failed any subject. It's not because that, oh, I'm so genius or oh, I'm so I'm so smart, but I think I met with a good friend, with a nice friend that make me like feel happy. I don't know what to say much. I don't know I don't know I don't know but I'm thankful for that. Yeah. ไม่ว่าจะเจอเรื่องดีหรือร้ายนะคะ เราก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันทำให้เราเป็นเราในทุกวันนี้ Since I come to Singapore, make me more mature than before because I have to do many things by myself. No parent helping me, no sister, brother, grandmother, and count down for about ten days, uh eleven days so I can meet my family because now I'm in Phuket and I'm still quarantine. Oh, it's not called quarantine. It's different from quarantine. Like I have to stay in Phuket for fourteen days, but no need to stay in the hotel for all day. If I choose to stay in Bangkok or my hometown, I have to quarantine for fourteen days. So that's why I choose to come to Phuket. Yeah, it's called Phuket Sandbox. Yeah. Yeah, เรียนจบแล้วเนี่ย <laughs> จบแล้ว You guys will see me in America soon because I'm gonna do something in there. Let's see what I'm gonna do in America. Okay, so see you guys next video and I literally love you guys so much. ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ.